นิทานเรื่องเจ้าแรคคูนน้อยกับแอปเปิ้ลที่หล่น ในสวนผลไม้ริมป่าใหญ่ มีแรคคูนตัวน้อยที่ชอบซุกซนทุกวัน วันหนึ่งมันเห็นแอปเปิ้ลหล่นอยู่ใต้ต้น แต่มันก็รู้ว่าไม่ใช่ของตัวเอง เพราะแรคคูนเห็นกระต่ายเก็บเข้าบ้านเมื่อเช้า เจ้าแรคคูนน้อยลังเล แต่แล้วก็ตัดสินใจเก็บแอปเปิ้ล เดินไปให้กระต่าย และเจ้าแรคคูนพูดว่า ข้าเจอสิ่งนี้หล่นอยู่ใต้ต้น มันอาจเป็นของเจ้าก็ได้นะ เจ้ากระต่ายตาโตด้วยความดีใจ ขอบใจมากนะเจ้าแรคคูน เจ้านี้ช่างดีจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา เพื่อนสัตว์ในป่าก็เชื่อใจเจ้าแรคคูน และเจ้าแรคคูนก็รู้ว่า การทำความดีทำให้หัวใจเบิกบานมากกว่าการเล่นซุกซนเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆ และเติบโตเป็นมิตรภาพที่ใหญ่โตได้